สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาเหนียวไม่สมบูรณ์เห็นรอบนึงนะครับเน้อวันนี้เขามากินข้าวกันก่อน เตรียมตัวจะไปจอมเบ็ดบางจ้างนะครับวันนี้ เอาเมนูที่แบบบ้านๆละเนาะมันมีอย่างกินล่ำนะครับ <laughs> ซื้อหมูมาลาบเห็นแล้วน้ำแล้วนะครับนี่นะครับ
นี่หมูลาบ
อืม
เดี๋ยวจะต้ม
ลาบจิ้มหมูนะครับ ลาบนี่อันส่วนเครื่องในนี่พวกนี่นะครับหนังนี่เขาจะเอาต้ม ซอยใส่ลาบหมูนะครับเมนูยำแรง นะครับเนาะ อ่านี่ก็ได้สนับสนุนนะครับพัดลมหนึ่งตัวเนอนะครับไว้คือก่อน <laughs> ขี้ห้อนลำไว้ <laughs> ติดฝา เปิดตู้ต่าง ครับ อ่าติกล้องประเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยดีก็เพราะว่าสมมติตัวเก่ามันเสียไปนะครับนี่ก็เลยถอยมาใหม่ นี่แหละครับหัวใจงานจะประสิทธิภาพจะเป็นได้ห้องนะครับ ยังหมดเคยลองเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันนะครับ
ถ้าไปใส่ ตกเบ็ด
อืม
ปรากฏ
อ่าจอมเบ็ดปรากฏ นะครับ ตอนนี้สายตะเวนจ้างรายงานมาแล้วน้ำขึ้นขนาดนักเดี๋ยวจะไปปักเบ็ดอย่างกันนะครับช่วงก่อนน้ำมันแห้ง เลยไม่ได้ไปนะครับ
ดูฟ้อง
พวกไส้พวกหนังนี่นะครับ เอาใส่ไปก่อนตับนี่เอาที่หลังตับตับเขาจะลวก ลวกมา น้ำ ยศเลือดยศมีเนียม <laughs> สุกแล้วมันล้ำแข็ง นะครับ
ใส่ไปอีอะไรมันดีพี่
<laughs> จุอย่างไรกะ <laughs> จุ ปัญหาว่าไอ้เอาพี่เอาก็ว่าซื้อหมูผมเอาได้กล้าครับพี่น้องผมมักเนาะ <laughs> เลยเอานะครับเน้อไม่กล้าพี่หมู <laughs> พี่งัวพี่ควายกันหน่อย
กี่บาทชาวบาท
เอาละ นักบอกแปลงลูเนาะ
แสงลูกเว้ย
เลือดนะครับ
แสงลูกเว้ยเหมาะเลย
ข้างหลังมัน ต้องใส่ไปเวลาหลับ
ว่าเลือดเขามีนักอยู่พอลายมัน
<laughs> เออกะนี่อ๋อเตรียมตัวจำเบ็ดกัน จะน่าเอาจะเนี่ยลูของครับลูตัวหลาบเลือดตัว วันนี้เข้ามาอากาศเย็นๆแล้วกินหมูได้อยู่เป็นยังครับ นะครับเน้นเลือดก้อนใส่ นั่นละ <laughs> เอาผ้าคอเหียงเลยคอคอเขียงเลยบอกไม่เขาจะได้ยินนะ <laughs> ซอยเข็มน้อยกะ <laughs>
ว่าเออ
อ่าวันสองวันที่ผ่านมานะครับคลิปผมไม่ได้ลงเนาะ ฝนก็ตกนะครับตกหนักขนาดอ่าตั้งจางต่างจังหวัดนะครับที่โดนผลกระทบจาก พายุ นะครับโอ้ก็เห็นใจนะครับเนาะบางทีก็น้ำท่วม นะครับ ตั้งน่านตั้ง เลยนะครับจังหวัดเลย
โดนท่วม
จะได้กับทีมงานเขาก็ขอส่งกำลังแรงใจนะครับไปให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับเน้อนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ
เตียดท่วมหลังคาป่ะ
ลวกสะดุ้งครับ ตับนี่เอาแบบสะดุ้ง พิเศษหน่อย เพราะว่าซุกแล้วมันจะแข็งนะครับตับ เอาหมอกมันอมเลือดสักหน่อย มันจะหวาน แล้วตับที่เขาจะเอามาซอยใส่อันลาบหมู
สุดไปเนี่ย
มาแล้วมัน เออครับ กำเดียว อันนี้ก็ต้มมาหน่อยเป็นหนังเป็นอย่างนี้เนาะครับ หอมพอดีก่อน หลักคอมาสักขวดแล้ว หอมพอดี
ก็นะ
จะเป็นนักหนามือเป็นจอมเพชรอยู่นะ ตกน้ำห่างกันเหรอ โอ้นายเคี้ยวเต็มปาก
เนาะ
เอาหลับไม่บดี
นี่หั่นกันเนาะ
เออครับข้างในก็ซอยตัวนี้นะครับ เอาใส่ลาบนะครับมันจะว่ากับยาฆ่าเชื้อ ใส่ลาบ หนังใส่
อันนั้นอันนั้นบ่มีเนาะ
พุงมันเนาะ
อืม
พุงมีได้สักกำ
ปรุงเนาะมันล้ำเลยเปิ้นนะใส่ลาบนะ
อ่าอ่าครับ หนังมันก็ซอยประมาณนี้นะครับ อันนี้ซอยหนาล่ำ
เขาพริกเขาเกลือเนาะ
อืม อืมตับต้องแบบอี้นะครับมันถึงจะหวาน นะครับ กรอบนอกนุ่มใน <laughs> ข้าวไปหน่อยกันได้อยู่เนาะ
เอาน้อยเออได้อยู่
ไอ้เอี้ยนะครับหวานจั๊วอืม
นะ
นี่ครับ
ต้มมันยังใส่เลย
แม่น
อืม
เดี๋ยวเขาใส่ดิบซ้ำ
อืม พอไอ้ตีหมูเขาเนี่ยอย่างมัน ฮะ บาร์บีคิวบาร์บีคิวเนี่ย
เออ
ไอ้ จีนเนี่ยไปเจสุกลักเตือเอาแล้ว ยังตะลึงอยู่
เออ กินได้อยู่เนาะ
อืม
โอ้รับรองหวานนะครับ ไปเครื่องเทศเครื่องอย่างเข้าไปในพริกนะครับรับรองมะขาวนะครับ ผักติดเตรียมนะครับต้นหอมผักชี ครับผักไผ่หรือผักแพรวก็ต้องใส่ไปตัว ใส่เหลือในชุดชิ้นพิเศษไอ้พวกเราจะโกกับยากัดเจือสักบึกเลย <laughs> ก่อนไหนแก้วไปไหน
โอ้โหเนี่ย
โอ้นี่ก่อนใจเย็นเจ็บมาเลย
เย็นเจ็บ
เออใจเย็นเป็นวุ่นฮะ
เป็นวุ่น
เออว่าเลยเอาเลยเนี่ย
อ่ะ
เอ๊
โอ้โอ้นึกว่าจะเอาอัน
ตอนน้อยเราไปนี่
หมดฮะแน่โอ้สายพิเศษเนี่ย
นี่ก็ ว่าไปกะ นี่ไปเลย
เออ
อืม
เออนะอ่ะ น้ำพริกลาบหน่อย
พริกลาบหน่อย
อืม ก้อยนะมุดจอมเบ็ดสินะกดตกน้ำให้จริงอ่ะ
ตัวเฮาคนไหน
อืม
ที่ของคนไหน
อืม
เออ นักบอก
อืม เนาะ
เอาไว้
อืม
ตึ้งมันลาบว่ะ
เรื่องลาบ
แรงมากนึกส่งปากกันโลดเอ้ยอุ้ยไปไหนอ่ะตัวหันตัวหันเจ้าหรอ
ทำไม
อืม
ไข่ตัวไปหุ่นหุ่น บ้านนั่นหุ่น
เจ้าเจ้าอยู่หลุมป่าวะน่ะ โทรหาเจ้าล่ะ ติดธุระอยู่เวียงอยู่เนาะอืม
เมาแล้วก้า
ยุงหนักนะครับตรงนี้ต้องจุดยากันยุงด้วย ยุงไหล ให้เริ่มออกเริ่มจะระบาดละ
หวานจ้วง
อ้าววันนี้ก็ฝีมือกุ๊กก้อนอย่างเดิมนะครับ
ตวงเงิน
อืม
<laughs> แจงน้ำหนักก่อน
หยุ่มเซลเลย
<laughs>
อืม
จั่ว
อืม
พอดี
ก็ไกลเลยครับวิธีปรุงหลับ กับหมู
หมู
กับป่น นะครับ
อืม ผงล้ำ
หมูนัว นักลำนัก นักลำนัก
อืม
เวลามีจำกัดเดี๋ยวเราต้องเดินทางไป
นั่น
บ้านนั้น ของจ้างอยู่นะครับ เพราะว่าป่ามันกดเรือขึ้นขนาด
พริกนี่จับประเดี๋ยวนี้
อ่าหลับ ของทีมงานนี่ไม่ได้ยากเลยนะครับเนอะอย่างนี้ มีเวลากันเลยนะครับ เราต้องเน้นเลือดหน่อย
อืม
ได้หีบน้ำให้น้อย
ลาบ
ข้างหลังเนี่ย
แห้ง
ลาบเลือด
แห้งลำกับลำ
ข้างหลังเนี่ย
อืม
ลาบแห้งๆนี่เน้นจะเป็นลาบมีเนาะผมเน้นเลือด
อืม
แม่น
มันจะน่าลู่นะครับ สั่งชุดลู่ไปก่อนกับทุน แต่เนี่ยต้องใช้เวลา
ครับครบเลยสองตัว
อยู่ใต้กล่องโฟมข้างหลัง
อืม อืม
เนี่ย
จำถ้าอาทิตย์ได้ ได้
มีเมนูละ
กบ
ได้เป็น
<laughs>
ถ้าอาทิตย์นะ
เออ
นี่กำลังเอีย
เออ
โอ้เลือดนี่ให้เห็นปอ
อืม
อืม
ใส่หมดเลย
อ๋อ
อืม
พูดอะไรผมพูดอะไร
พอละเนี่ยเรเบอร์
ทางที่ดีท่านลาบเลือดแต่นี่นะครับเลือดเขาต้องกั้นจะไข่นะครับ
แม่น
เอาใบจะไข่กั้น
อ่าว่า
ระดับเขา
ไม่ใช่ตีเขาเป็นก้อนน่ะ
อ่าแม่นเขาจะให้เลือดก้อนมันแตกเลย
ตีเลย อืม
อันนี้เลือดก้อนเอาไปซับไปแล้ว
อืม มันจะหอมเนี่ย
อืม
หวานจกตัวเลย
เมนูง่ายๆเห็นไหม มีอย่างกินนะครับไม่ใช่ชิ้นลาบ
ไม่ได้ตั้งใจอย่าไป
ฮะ
ตกเบ็ด
แรก
อ่า
หืมบ่ได้ตกเบ็ดใช่ทำไมเอาไปใส่ครับผม
เดี๋ยวก่อนกินมาก่อนใจเย็น ข้างในนี่เป็นส่วนประกอบสุดท้ายกับผัก
แต่บางคนเขาบอกเอาใส่กะฮะ
เกือบหน่อยเกือบหน่อย
ไหน ข้างใน
มันเขาเออมันเขานั่น
ใส่ไอ้ใส่ใส่ให้สักกึ่งก็ได้แล้วเอาไปโรยหน้าให้กึ่ง
ใช่ หัน
เกือบปีนี้มันค่อยเก็บ
หัน ไฟนะ
อ่ะ
ก็จะเอาไว้ข้างให้เลยนะ
อ๋อไม่กลับเลย
โอ้โหได้หูหันเอาศูนย์นะ
เลย อ่า หลายอย่างหลายสูตร
มันหลายอย่างเนาะมันเหนือเนี่ยโอ้
อืม
คนอีสานเนี่ยหมดเนี้ย
อืมใส่ข้าวคั่วเนาะ
เนาะ ไม่ใช่ ศูนย์ไป
เหนียวนึก
อืม
หมูต้องหู้ตีมาตีไปด้วยนะ
อืม
ครับเวลากิน
สักครึ่ง
คล่ม
อืมตับหวานใส่ก่อนอืม
นี่
จับหวานใส่กัน
ใส่กึ่งก่อน
จุดจวด
เออ
อืมทุกตัว
เออดู
อืมโอ้
ตับหวานของแตก
นัก นักนะเนาะ
รู้นักก้า
ต้องใส่เครื่องในเข้าไปนักก็ต้อง
อืม ที่แรกว่าจะเอาสักกิโลว่ะโอ้มันนักลำไปเนาะ
โอ้ ละนักยังนะ
กินมาได้ก็เหลือตลอด
อืม
อืม
ยังไงปีจิ้งน้อยอ่ะเนาะ
แม่น
นะเจ้า
เขาก็ซื้อมาปอกปอกกินกัน
อืม ฮะในวันหลาบครับ
ใครบ่มักดิบก็คั่วนะครับ
อืม อืม
นี่ ต้นหอมผักชี
ใส่หมดเลย
ผักไผ่
อืม ใส่ต้มสักหน่อยนะ
ครับเพิ่มความหอม
อือหือ
อ่าเมนูหยวดน้ำลายเลย
หนึ่งเข้าไปบูนี่
ฮะ
โอ้
เออเอาอุ่นๆ
เฮียน
อืม บุญสั่งการละบอกเทียนอุ่นเข้าละ
จับประเดี๋ยว เฮ้ยอาจีมาละอ่ะ
เฮ้ย
อยู่อ่ะ
เอาหมู
นะ
จอน
แมคโครกัน
อืมหมายคน
เอา
นะเราเฮ้ยเร็วแมคโครกัน
อ๋อกำลังนึ่งอืม
กำลังนึ่งเออกำลังนึ่ง
อืม
ชิมเลยแก
เดี๋ยวรอหมายคนก่อนก่อนเดี๋ยวหมายคนเออใจเย็น
รอไปพ่นกันนะ
ตอนเจ้านี่ สภาพก็ดีนะครับดึกไปดึกไปดึงเอาของนะ
แต่ว่า วันนี้ เขาพอเหตุการณ์แล้วมันบอกกินแค่คือว่ากลับเนาะ
อ่า
อืมเพราะว่าไอ้ผูกไอ้ในเหตุการณ์อยู่
อ๋อดูสถานการณ์ก่อน
อืม
ถ้ามันม่วนกับพวกนั้นเนอะ
อืม
ดึกเดินกึ่งคืนพวกเนอะ อ่ะกินพอก่อน
เอาจีมาละ เดี๋ยว
เดี๋ยวไผ่หมูมักรีบก็เอาคั่วนะครับ
โอ้
จะคาดเชื่อเลย
หมดไปนะ
นอกหลอกไปก่อน
กินเลยเออ ยิ้มจะให้กัน
เออ
จึงล้ำอ่ะก้อนเนี่ย
เออ เอ๊ะบุญน้ำพริกไปไหนกี่วันจะมาคุยหาอยู่
ฮะ
ใส่ถ้วยเลือดยังไง เป็นยัง
อืมไปเลยอันนี้สูตรข้าวคั่ว
อืม
อ๋อนี่ส่วนข้าวคั่วอ๋อโอ้โห
อืม
ก็คืออย่างนั้นแบบเพิ่มข้าวคั่วมันได้ไรแหละ
อืมเพิ่มข้าวคั่วไปได้ คนอีสานของผมข้าวคั่ว
อืม คั่วน้ำข้าวคั่วหอม
อืม อ๋อ
ๆอืม นี่ไปเห็นโอ้หอมเลยหอมข้าวคั่วเนี่ย
อืม อืมมันจะเหมือนข้าวคั่วไอ้ตีไปซื้ออุ่น
ครับ
แต่ใครได้หรือมั้งบ่
นี่ไงคนเดียวล่ะ
เออคั่ว
ใช่ใช่เข้าอย่าง
ข้าวเหนียวกะ
อ๋อ
อืมหอมวะเนาะ
เออหอมก็มันหน่อยตอนจิ้มตัวนี้จิ้มตัวนี้
อืมอืม
เออเรื่องไง
นะ
แหมเออไปปุ่นละ
เอากำกัน
ไหน
ตันละ
ปึ๊กอ่ะ
อืม
อืม
หอมแต่ละก็มาใส่ข้าวคั่วนะมันจะ เป็นแฮมกินแฮมแฮมรสเลยนะ
เออ แน่น
อืม
อืม
เนี่ย จัดไปก่อนเลย
อืมได้
เออ
ไก่ทีเดียวจบ
อืม
อืม อ่าได้เปรียบสองรอบ
นี่
หอมได้หอมข้าวคั่ว
อ่ามันอยู่ที่ข้าวคั่วตัวไอ้หอมหอม
อืม
เออ
ข้าวคั่วกับเมาะไปทำย่างสุดยอด
เออ
เออไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้เอากล้องกล้อง
ว้าวออกไปฮะ เอากินไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวรอไอ้บุญน้ำอันน้ำพริกก่อน
นี่ครับ อืม อืม
บุญงูไซใครมาอยู่นะครับตัวหาเซียนไซตัว
อืม อืม
ครับวันนี้นัดกันละจะไปจบจอมเบ็ดปรากฏหน้าไม่มาแล้วครับอืม
เอาเอาปากออกไง
อันนี้จะไปจอมเบ็ดนะครับก่อนเตรียมเครื่องต้มเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวออกเลขอย่างงูนะเดี๋ยวก็ลากกระซื้อเนาะ <laughs> ที่ลากกระซื้อของ
โต บ่ต้อง
เอ
ว่า
เออ
ไอ้ไอ้มันแก่เลยแต่น้ำมันไหลนะ
โอ้น้ำบ่มบ่มมาบางจ้าง
อืมน้ำไหลนี่
เอฟซีบางจ้างส่งซิกมาละนะครับน้องเอสเขาอืม ได้ยินเสียงรถของหู้เราไผ่ อื
โอ้หลายคนแล้ว
ม เออ
แย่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 มากเลย
เออ
โอ้ยพวกตัดผมเลยเนอะ
ตัดแล้ว
ตัดอย่างนั้นนะ
โอ้ยสุดยอดแล้ว ครับผม
อ่าโอ้ยจิ้มลาบไปอ่ะฝีมือไอ้ก้อนเห็นมั้ยเอานี่
ครับผม
อืม ฝนกำลังตกนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าป้ามเนี่ยหัวใจนะครับขอเอาแซ่บๆ
แต่ อืม อืม
โอ้มาตรฐานครับ โอ้ลูกพี่ผมสุดยอดแต่
อืม
เดี๋ยวนี้ฝนตกพร้อมครับ
อ่า
บรรยากาศสุดยอด
อืม ใส่แหบง กินแล้วก็
รอรอรอ
มาแล้วครับข้าวอุ่นๆโอ้โหของแต้
หากันแล้วจะหายหรือเปล่า
อืม
ฮ้อน
เออโอ้โหสุดยอดเลยครับกับลาบหมู อ๋อแต่ อ่าวุ้นก่อนต้องห้องต้องก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
ก่อนจะกินต้องห้องต้องตัวเองอืม เพราะว่า
ไป นี่เขาได้กิน
<laughs> ต้องว่างแล้วจะข้าเจือเข้าเส้นแล้วก็
แล้ว
อ่าแม่น อืม
ไอ้ยัน ไอ้ยัน
โอ้
ไอ้ยัน
ฮ้อนฮ้อน
ไอ้ยัน
ยัง
ลูกพี่เปิด กระโปรงไม่บอกพอพอไปนะ
ออกไปได้กี่คลิปแล้ว
<laughs>
มันไปซ่อนนี่ดีไหม
เออไปขาบที่ไหนมานะกะ
เอาเปิดกระโปรงไม่นะ
เออเออตัดเองมาท่าเดี๋ยวตัดปุ่นสกินเฮดปุ่น
อ๋อ
อ่าบรรยากาศยามแลงนะครับฝนก็อ้อย ถ้าเจือไปตัวเองการฟ้าพาครับ
ชุ่มชื่นแล้วเชียงราย
อืมอ่ะได้ไหมลาบหมูนี่
มา
เอาไหม
อืม
มามา มา กินข้าวครับอืม
เข้าแล้วกัน
มา
น่าลงเกิดด้วย
นะเส้นแหม่มมา
อ่า
จิ้มลาบหมูฝีมือกุ๊กก้อนครับวันนี้อืม
โอ้ ดึงจับขนาดเนาะ
เขาห้อน
<laughs> จับเบะยังเตะไว้เลย
มาเวลาไหนจับขนาดเลย
<laughs> จับเบะยังเตะไว้เนี่ย <laughs> เออ คนมากินยาฆ่าเชื้อกินอืมืกินข้าวครับ
อ ม กินข้าวล้ำ
อืม
ลาบมีหมูเนาะ
อืม
บอกว่ามี
ลาบลาบธรรมดา
อย่างธรรมดา
มีเนาะ
อืม
มันจะแบบแผ่น
อืม
หอม
อืม
ยอด ถ้าจะเป็นปีมือไข่บ่ได้ทำแล้วเนี่ย
<laughs> แน่นอนอ่ะ
กินพอกับหุ้งแล้ว
เออ
อืม
มันจะทำก่อน
เออ
อืม
เออ ฝนตกก็ยังห่อนอยู่ในบ้านเฮาอืม
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยแสบหลาย ไม่ลงมาได้
<laughs> เอออะไร
อืมอืมอืม
อ๋อข้างบ้านนี่คนปุยล่ะอ๋ออะไรเออโอเคกินต้มๆ <laughs> กินย้อมๆกันก็อู้กันก้อยๆหนุ่ยเด้อ
อ๋อ
อืม
มาให้ได้บอกยังทำอยู่
ดีแล้ว
<laughs> ดีแล้วเศร้าไว้ดักไว้
ผิดอีกแล้วโอ้ย
อืม มาจิ้มลาวัน ได้เดินทาง <laughs> เอ็นเลย
โอ้ยได้หลายบ่เนี่ย
เออ
หมวได้ถูกสันแทง
อืมเด็ดหมานออกทำงานแล้ววันนี้ ห้อมเหยื่อสุดเด็ดดูนั่นใส่ในถุงแมงวันนี่ตอบน้ำหนอกอยู่ที่ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเอาป้ากันที่วางจ้างนะครับสำหรับเออคลิปนี้ไว้ถึงอีกก่อนนะครับเนอขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ
เดี๋ยวจะเดินทางละ
เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตของนอกกับทีมงานข้างบางทีกับคลิปยังว่าเนาะ
เออนี่กะลืม
มันห่างหายกันไปหลายวันก็เพราะมันมีเวลานะครับมันติดภารกิจกันนัก แต่วันนี้น้ำหลักอ่าก็เป็นได้ไปให้กำอย่างนี้
ฮะ เสื้อกันฝนเกียม
<laughs> เอออ๋อนี่ใส่ <laughs> บิ๊กเลยนี่แต่งมาเองเลยเหรอแต่งมาเองเลยเหรอ
ฮะ ทำเอง
เออ
เดี๋ยวลองลองใส่ลองสักกำอ่ะ
อืมเออเอาละ
น่าแปลกว่าไม่ใส่กันเดียวนะ
อืม <laughs>
โอ้
เออครับพอดี
เออเนี่ยก็
ยุงบักฮก
เหมือน
<laughs> สุดยอดเออเดี๋ยวไปลืมเลยตักเลยเนอะเสื้อยากันยุงด้วยนะ
เหมือนวีเหมือนวีวันนั้นเนาะเออเหมือนวีวันนั้นเนาะ
โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาป้ากันไหมนะครับอ่าวันนี้ขอบคุณไอ้บูนสมบูรณ์นะครับเนอะเขาเทเทียนเลยนะครับช่วงนี้ออกธุระ
มีอยู่บ้านเนี่ย ไปก่ะ
นี่ก็เอาพัดลมนะครับติดฝาผนังมาสนับสนุนเพราะว่าก้อนเป็นคนขี้ห้อน <laughs> ต้องมีพัดลมตลอดนะครับถึงจะทำกับข้าวมันล้ำ
โอ้ยรอรอ
นะครับโอเคนะครับในคลิปหน้าเฮาป้ากันไหมนะครับสำหรับวันนี้ไว้ที่อีก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวอึกปิดคลิปกำนะครับเด้อครับผม
บ่ได้เก็บมาอยู่ในรถมึงว่าบ่เก็บมามาก้า
โอ้
อ่ะ
ไปจ้องคนแล้ว
เอาอย่างไปเพิ่งเกิดมันจบ
เฮ้ก่อน <laughs>
ในรถนี่ก็ถ้ามีรถเก๋งในรถน่ะพอ